ใช้ความโปร่งใสในการบริหารงานนะครับเงินกู้สองล้านสองแสนล้านล้านบาทนี่แหละครับ
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
ซึ่งหลายคนก็กังวลเหมือนกันอย่างเรื่องผู้นำฝ่ายค้านคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะบอกชะลอได้ไหมพิจารณาให้เกิดความโปร่งใสก่อนแต่รัฐบาลก็บอกว่าแหมยังไงก็ต้องเดินหน้าเพราะว่ามันเป็นแผนไทยแลนด์แผนประเทศไทยอ่ะเจ็ดปีแต่ถ้าสมมุติว่ารัฐบาลเพื่อไทยทำได้นะพรรคอื่นตายเลยนะ
ฮะ ครับ อ่า ครับ ถูกต้องครับ
นั่นน่ะสิครับ
เป็นโครงการใหญ่ทีเดียวนะคะซึ่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเรียกประชุมรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจเพื่อหารือถึงประเด็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานสองล้านล้านบาท
ครับ ครับ
ที่มีอยู่มากกว่าหนึ่งร้อยโครงการค่ะโดยนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการเพิ่มเติมถึงแนวทางการพัฒนาด้านช่องแม็กแล้วก็ช่องจอม
ครับ
รวมถึงการขยายถนนสี่เลนนะคะที่บ้านดิฉัน
นั่น
ฮะ
ตรังแล้วก็สตูล
ครับ
นี่
อ่าแล้วก็ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนี่แหละค่ะจัดทำแผนนะคะคำถามแล้วก็คำตอบที่รวบรวมได้จากประชาชนนี่แหละค่ะแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมงานทั้งฝ่ายค้านแล้วก็รัฐบาลในระหว่างการที่มีการจัดงาน Thailand สองพันยี่สิบ ก้าวใหม่เชื่อมไทยสู่โลกเพื่อนำเข้าสู่การประชุมของคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ สิบเก้า มีนาคมนี้
ครับ
โดยจะต้องมีการจัดทำรายละเอียดตั้งแต่ต้นโครงการจนกระทั่งสิ้นสุดโครงการนะคะเน้นเรื่องของความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนก็คาดว่าเมื่อคณะรัฐมนตรีพิจารณาเสร็จแล้วนะคะก็จะสามารถนำเข้าสู่การพิจารณาเป็นวาระแรกของการประชุมสภาสมัยวิสามัญที่จะเปิดเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในต้นเดือนพฤษภาคมนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดในราวปลายปีนี้ค่ะ
ครับสำหรับการจัดนิทรรศการ Thailand สองพันยี่สิบ ก้าวใหม่เชื่อมไทยสู่โลกนะครับจัดขึ้นที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติตั้งวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับ
โดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อชี้แจงการใช้งบประมาณตามพรบ ขออภัยครับร่างพรบเงินกู้สองล้านล้านบาทซึ่งแบ่งสัดส่วนเป็นการลงทุนในระบบราง แปดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถนน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระบบขนส่งทางน้ำ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านศุลกากร ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ และสำรองจ่าย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีประชาชนนะครับเข้าไปเข้าชมงานกันพอสมควรครับไม่ใช่แค่นั้นครับนอกจากประชาชนแล้วนะครับทาง
ครับ
ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรก็นำครม.เงาไปด้วยนะครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไปชมนิทรรศการก็ได้รับการต้อนรับนะครับในการเยี่ยมชมแล้วก็นำเยี่ยมชมจากคุณกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหลังเข้าเยี่ยมชมนะครับคุณอภิสิทธิ์ก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าโครงการทั้งหมดเป็นการต่อยอดจากรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสิ้นอ่าเอาอย่างนั้นเลยนะฮะ
ครับ อ่า
และเห็นว่าการเดินหน้าโครงการทั้งหมดเนี่ยท่านบอกว่าไม่จำเป็นไม่จำเป็นนะครับก็ไปเป็นร่างพรบพิเศษท่านบอกว่าสามารถจัดไว้ในงบปกติได้ครับ
ครับมาดูเรื่องของถามเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันกันบ้าง
ครับ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ชี้แจงต่อคณะกรรมการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันท่านบอกว่าพร้อมที่จะสร้างความโปร่งใสให้กับโครงการลงทุนทั้งหมดโดยจะตั้งคณะกรรมการเสริมสร้างความโปร่งใสการทำงานร่วมกับภาคเอกชนรวมทั้งร่างสัญญาคุณธรรมให้ตรวจสอบความโปร่งใสในการดำเนินการทุกขั้นตอนตั้งแต่การกำหนด ที โอ อาร์
ครับ
ราคากลางการคัดเลือกคู่ค้าไปจนถึงหลังส่งมอบงานแล้วนะครับเหมือนที่บอกไปนะถ้าสมมุติว่ารัฐบาลนี้นะ
ครับ ฮะ
ทำได้เจ็ดปีประสบความสำเร็จนะครับเมืองไทยจะพลิกวิกเขาเรียกว่าพลิก
ครับ พลิกโฉมหน้าเลย
พลิกโฉมหน้าไปและที่สำคัญ
ครับ
ประชาธิปัตย์จะอยู่ตรงไหน
ต้องสู้ต้องไม่รู้จะงัดวิธีไหนมาสู้นะฮะ
ก็นี่ท่านอภิสิทธิ์ก็บอกว่าเป็นการเป็นโครงการที่ประชาธิปัตย์ก็เคยวางเอาไว้แล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ยังไม่ทันได้ทำนะครับ
นะ